มาอีกลำแล้วครับ นี่นี่ดูดูเดี๋ยวพอขึ้นจากทะเลปุ๊บคือขายไม่ทันได้ถึงบกอะจริงๆ ขึ้นเรือปุ๊บมากันเต็มเลยครับ ทุกคนแกะกันสดๆตรงนี้เลยนี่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 ปูม้าครับ จากทะเลพัทยาสดๆแบบนี้เลยโอ้ทั้งปลาทั้งปูนี่นี่นี่ตัวใหญ่เลยนี่ ดูกุ้งดูกุ้งโว้น้ำใสๆบรรยากาศดีๆนะครับ ช่วงเช้า
คนคือพี่เขาแกะแล้วก็ขายกันตรงนี้เลย คือสดๆปูกุ้งยังดิ้นๆอยู่เลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามาแลนด์มาร์คใหม่กันเป็นตลาดประมงติดริมชายหาดแบบนี้เลย นี่ชาวประมงเขาเอาเรือขึ้นมาแบบนี้เลย วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษเป็นพี่แบงกี้กำลังบินโดรนอยู่เลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แล้ว
อันนี้คือตลาดประมงกลางแจ้งนะครับริมหาดจอมเทียนโฉมใหม่ เฮ้ยทำไมเสียงอย่างนี้วะขอขอขอน้ำขอน้ำมะนาวหน่อยไปไปดูมีอะไรกินนั่งไปดูดีกว่า
ไป
ไป
ไม่ได้มานาน
ดูนี่นี่เขาขึ้นเรือสดๆแบบนี้เลยเพิ่งขึ้นจากทะเลเลย
ดูฮะ ดูฮะ ดูเขาจับอะไรมากันบ้าง โอ้ทั้งปลาทั้งปูนี่นี่นี่ตัวใหญ่เลยนี่
โหยเล
ดูกุ้งดูกุ้งโว้น้ำใสๆบรรยากาศดีๆนะครับ ช่วงเช้า มีเรือหลายลำเลย
อันนี้คือพี่เขายังไม่เอาเรือขึ้นเลยนะ มีพี่ๆมารอซื้อกันเต็มเลย วันนี้คือคนคึกคักมาก
นี่เขามาต่อคิวซื้อซีฟู้ดกันนะครับทุกคน
รับประกันความสดเพราะเพิ่งขึ้นจากทะเลเมื่อกี้เลย คือพี่เขาแกะแล้วก็ขายกันตรงนี้เลย คือสดๆปูกุ้งยังดิ้นๆอยู่เลย
โอ้ยปลาอะไรตัว อันนี้ปลาอะไรครับพี่ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
ใบปอครับผม
โอ้โหตัวโคตรใหญ่อะเธอ นี่พี่เขามายืนรอซื้อกันแบบเต็มไปหมดเลยนะนี่กุ้งตัวใหญ่ๆแบบนั้นเลยนะ
กุ้ง คือจะบอกว่าเขาไม่ได้มีเรือแค่ลำเดียวนะทุกคนตลอดทางยาวไปนู่นเลยคือสุดลูกหูลูกตาเลยอะเรือเต็มไปหมดเลยพี่ๆเขาก็นั่งแกะจากอวนกันสดๆแบบนี้เลย
เยอะมากครับนี่มีประมาณยี่สิบสามสิบลำอ่ะคือเขาจะขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
ใช่ คือตรงเนี้ยเหมือนเขาทำกว้างขึ้นแล้วพอนั่น ชาวประมงเขาก็เลยขึ้นเรือได้เยอะขึ้นเลย นี่ทุกคนอันนี้คือปูม้าสดๆเขาเพิ่งแกะขึ้นมาจากอวนเลยไซส์เนี้ยเราถามพี่เขาพี่เขาบอกว่าประมาณ 600 บาท คือราคามีตั้งแต่ 200 300 เลย แล้วแต่ขนาดปู จริงๆอ่ะซื้อร้านพี่เขาเสร็จแล้วสามารถให้คุณยายอ่ะทำให้ได้เลยนะ จะนึ่งหรือว่าจะย่างก็ได้
นี่ทำกันสดๆริมทะเลแบบนี้เลยครับ คุณยาย แต่ละลำก็คือจะมีลูกค้าเหมือนไปยืนรอกันแบบเพื่อซื้ออะทุกคนของสดๆจากทะเลนี่คือเขาก็อยากได้ขายกันอะไรแบบนี้
ไป survey มาหมดแล้วนะครับ คือแต่ละลำนะ ขึ้นปุ๊บหมดปั๊บ คือยังไงโจรสลัดอ่ะ เอาง่ายๆต้องเล็งไว้เลยลำไหนมาปุ๊บเราต้องรีบไปเลยนะ รีบไปจองเลยนะ ถ้าว่ายน้ำได้นี่ไปแล้วนะพี่ผมเอาเรือลำนี้ผมเอา
มาอีกลำแล้วครับ นี่นี่ดูดูเดี๋ยวพอขึ้นจากทะเลปุ๊บ โอ้โห เดินมากันเพียบเลยครับนี่ เรือยังไม่ทันขึ้นเลย <laughs> คือขายไม่ทันได้ถึงบกอะจริงๆ ขึ้นเรือปุ๊บมากันเต็มเลยครับ ทุกคน มีแต่คนอยากได้ของสดๆกัน แกะกันสดๆตรงนี้เลยนี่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  ปูม้าครับ จากทะเลพัทยาสดๆแบบนี้เลย อย่างนี้เขาขายกันโลเท่าไหร่ครับพี่
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
ยังไม่ได้จ้ะอันนี้
ประมาณห้าร้อยครับทุกคนไซส์นี้
ทุกคนวันนี้คือมาเจอปลาฉลามเลยดู
นี่ตัวยาวๆใหญ่ ๆ แบบนี้เลยครับ ตัวเป็นๆอยู่ด้วยหายใจอยู่เลยนี่
เหมาจริง อันนี้หมึกเหรอ มีหมึกมีกุ้งโอ้โหโลเท่าไหร่นะฮะเนี่ยหกร้อย
โลละหกร้อย
ใช่มันแล้ว
พี่เขาเหมาลำมาเลยครับ สุดยอดมาก
แล้วแต่ลำโอเคครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ไม่ได้กินครับ เราต้องมาจองพี่เข้ามานานแล้วไงให้มาจองตั้งแต่ตีสี่เนี่ยน้องพี่
ใช่ นี่ฮะ ดูดูนี่เขาทำสดสดๆข้างทะเลแบบนี้เลยครับ หุงอุ่นตุนต้มนึ่ง ที่นี่รับทำคิดยังไงจ๊ะพี่
โลละห้าสิบค่ะ
โลละห้าสิบบาทครับทำกินริมทะเลแบบนี้เลยร้านคุณป้า มีน้ำจิ้มให้พร้อม
อ่ามีโต๊ะให้นั่งเลยนะคะ
นี่ครับ โต๊ะเต๊ะมีให้นั่งหมด อื้อหือน่ากินมากทุกคน คือสดๆจากทะเลเลยนี่
สรุปไม่ได้กินครับผมแต่คนที่มานะครับ อาจจะต้องทำใจหน่อยมันไม่ได้ได้กินกันทุกคนนะ ของมันมีจำนวนจำกัดนะครับ คือแบบว่าไม่ใช่ของเลี้ยงเอาง่าย ของธรรมชาติ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ตรงนี้เนี่ยแนะนำก็ไปตลาดงานโพนาเกลือเลยนะครับ
ร้านโพใช่
original นะครับผม
อ่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณพี่แบงกี้ด้วยนะ อุตส่าห์จะพามาตลอนกินแต่ไม่ได้กินเดี๋ยวคลิปหน้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไปกินกันแน่นอนนะ
มาแก้มือมาแก้มือ
ได้เดี๋ยวพาไปจะพาไปกินอย่างอื่น รับรองเด็ดแน่นอน
โอเค
เออ
เตรียมปากไว้เลย
เดี๋ยวไปบริหารปากก่อนอ้ากว้างๆกว่านี้ก่อน โอเค ครั้งนี้ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย
สุดยอดนะผม